สวัสดีครับผมผมขออนุญาตมาทำคลิป แจกลายเซ็นเป็นภาพรวมนะครับ เป็นคลิปยาวเนาะโอเค มาชื่อแรกนะครับ คุณสมศักดิ์นะครับ สมศักดิ์สอเสือนะครับมอม้านะครับสอสลากอไก่ดอเด็กสอิกรันนะครับ คุณสมศักดิ์ ต่อไปนะครับ คุณจิรนุชนะครับ จอจาน รอเรือนะครับนอหนูชอช้างนะครับ คุณจิรนุช ต่อไปนะครับ คุณสุเทพ สอเสือนะครับสระเอทอทหารจบด้วยพอพานนะครับ คุณสุเทพ ต่อไปคุณณัฐนนท์นะครับนอนเนนทอฐาน นอหนูนอหนูตัวหนึ่งทอทหารกรันนะครับ คุณณัฐนนท์ ต่อไปนะครับ คุณภักราตีพอพาน กอไก่ รอเรือสระอาต่อเต่ารอเรือสระอีนะครับ คุณภักราตี ใส่ไม้หน้ากากนะครับ ต่อไปนะครับ คุณโชคทรัพย์นะครับสระโอ นะครับชอช้าง คอควายทอทหารรอเรือนะครับพอพานยอยักษ์กรันนะครับ คุณ โชคทรัพย์ ต่อไปคุณ ทรงพลนะครับ ทรงพลทอทหาร รอเรือนะครับงองูพอพาน จบด้วยลอลิงนะครับ คุณทรงพล ต่อไปคุณกฤษธรนะครับ คุณกฤษธรกอไก่ ตัวลึกนะครับ สบฤษีดอชดา แล้วก็ ทอทง รอเรือนอนเนนกรันนะครับ คุณกฤษธร ต่อไปนะครับ คุณปันทิตานะครับ ปันทิตาปอปา นอนเนนทอนางโทต่อเต่าสระอานะครับ คุณปันทิตา ต่อไปคุณภูริสิทธิ์ พอสำเภาครับผมพอสำเภา รอเรือนะครับสอเสือทอทหารทอทงกรันครับภูริสิทธิ์ ต่อไปคุณวิลาวันนะครับวอแหวน รอลิงสระอาวอแหวนนะครับรอลิง ยอยักษ์กรันนะครับ คุณวิลาวัน ต่อไปคุณเกวลินนะครับสระเอ กอไก่วอแหวนนะครับ ลอลิง นอนหนูนะครับ เกวลิน ต่อไปคุณนพดลนะครับนพดลนอนหนู ปอพานรอเด็กลอลิงนะครับคุณนพดล โอเคครับผม